นี่เราไม่ได้แกะกล่องกันมานานนะฮะเพราะฉะนั้นเรากลับมาแกะกล่องกันที่ผมสั่งมาจาก Diecast Wholesale Model ไม่ใช่ Diecast Model Wholesale นะครับ มีเยอะตั้งเท่านี้แน่ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีร้านขายรถใน Shopee แล้ว ไปกดติดตามและอุดหนุนกันได้นะครับ ขอบคุณครับ Diecast Model Wholesale นะครับ ก็เป็นร้านขายของออนไลน์ที่เขาขายรถเหล็กกัน แต่ว่าที่ผมชอบซื้อเนี่ย เพราะว่าเขาไม่ได้มีแค่แบรนด์ที่เราคุ้นเคยกันอย่าง Hot Wheels Majorette นะฮะเขามีแบรนด์แปลกๆด้วย เพราะฉะนั้นก็เลยจัดมาครับมาดูกันว่ารอบนี้จะได้อะไรมาบ้างนะครับ นี่ครับเขาแพ็ค bubble มาอย่างดีเลยอ่าเรามากรีด bubble กันแล้วก็มาดูครับ คันแรกผมเปิดด้วย Hot Wheels ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่ายังไงก็เป็นแบรนด์ในใจเรานะฮะ คันนี้เนี่ยผมขาดอยู่คันเดียวในชุดนี้ครับ ก็เลยต้องสั่งมานะครับ Lamborghini Essenza เอส ซี วี สิบสอง นะครับ สีเขียวสลับกับดำ คันนี้จริงๆแล้วมีเชสด้วย เชสเนี่ยเป็นสีดำล้วนนะฮะ ก็สวยมากเลยแต่ว่าแค่นี้เขาก็ขายแพงละ ปกติมันขายอยู่ที่ หก เหรียญกว่าๆเนาะ แต่อันนี้เขาขายตั้ง สิบ เหรียญแน่ อ่าเอาคันนี้มาก่อนนะฮะ เดี๋ยวคันเชสไว้ที่หลัง คันนี้เป็นชุด Exotic Envy นะครับ ออกในปี สองพันยี่สิบสอง ออกปีที่แล้วนี่เอง เอาคันต่อไปเป็นรถแปลกหน่อย แบรนด์ก็แปลกนะครับ แล้วก็รถก็คือ Volkswagen ที วัน แต่แบรนด์เนี่ยชื่อแบรนด์ว่า Schuco เอ๊ะ Schuco คืออะไรนะฮะ Schuco คือแบรนด์รถเหล็กจากเยอรมนีนะครับ มีอายุเกินกว่า หนึ่งร้อย ปีแล้ว ส่วนคันนี้มีลายเฟอร์รารี่ด้วยผมเห็นแบบมาร์คเฟอร์รารี่แล้วเหมือนดึงดูดให้ผมซื้ออ่ะ อ่ะก็จัดมาก่อนนะครับ Schuco นะครับ อันนี้ราคาแรงอยู่เหมือนกันนะครับ สิบห้า เหรียญ แต่ว่าเห็นในไทยก็มีขายอยู่ราคาใกล้เคียงกันเลยประมาณ ห้าถึงหกร้อย บาทนะครับ แบรนด์นี้ คลิปก่อนๆผมเริ่มรีวิว MiniGT นะครับ แล้วก็มีคนบอกว่าผมควรจะรีวิวอีกแบรนด์หนึ่งด้วยก็คือ Inno 64 นะฮะ โอ้โหซะสวยเลยอันเนี้ยนะ สวยมากนะครับ Inno หกสิบสี่ คันนี้เป็นลาย Falcon นะครับสำหรับรถ Nissan Skyline อาร์ สามสิบสอง Super Taikyo เอ็น วัน นะครับ รถในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ก็จะเป็นรถสายแข่งจากนิสสันนะฮะลาย Falcon อู้สวยจริงคันนี้เห็นแล้วแบบ โอ้โห เท่านั้นยังไม่พอ เราคิดว่านิสสันคันเดียวเราจะพอเรายังไม่พอฮะ อันนี้ Nissan Skyline จี ที อาร์ อาร์ สามสิบสี่ Nismo Sport Resetting อาร์ เอช ดี นะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าเป็น Right Hand Drive นะครับ ขับพวงมาลัยขวาจากแบรนด์ Inno หกสิบสี่ เช่นเดียวกัน ซึ่งผมชอบกล่อง display เขามากเลย คือมันจบในตัวมันเองเลยอ่ะ อันเนี้ยวางเสร็จปุ๊บ สวยเลยเนาะไม่จำเป็นต้องแกะก็ได้ อะไรนะ อยากดูตอนแกะครับ อ้าวอ้าวอ้าวมีแกะแน่นอน มีแกะแน่นอนนะฮะอ่าแต่ว่าก็รอก่อนนะครับ คลิปต่อไปยังไม่แกะคลิปนี้นะครับ อีกสองอันเนี่ยน่าเสียดายอยู่ในกล่องนะครับ เราเลยไม่เห็นตัวรถ อันแรกเป็น Inno 64 เหมือนกันนะครับ แบรนด์เดียวกัน แล้วอันเนี้ยเป็นลายหมูด้วยนะ ไอ้รถที่มันมีลายแบบเส้นประแล้วก็เขียนคำต่างๆเนี่ยนะครับมันคือรถลายหมูนะครับ หรือเขาเรียกกันว่า Pink Pig นะครับ ผมเห็นคันแรกเนี่ยก็คือ Porsche เก้าหนึ่งเจ็ด ที่เป็นลายแบบนี้ แต่ว่าตอนนี้เขาทำรถรุ่นอื่นออกมาเป็นลายนี้ด้วย อันนี้ก็เช่นเดียวกัน อันนี้เป็น Porsche เก้าเก้าเจ็ด Liberty Walk นะครับ ลาย Pink Pig คันนี้ผมได้มาราคาแรงที่สุดด้วยนะครับ ก็คือ ยี่สิบห้า เหรียญ โอ้ เพราะมันเป็นคันพิเศษนะครับ เขาเขียนว่ามันเป็น Car Lover Special Edition ด้วย เอาไหนๆเราก็เปิดหน้าให้ดูสักนิดนึงนะครับ อันนี้ผมแกะแล้ว ผมก็เลยสามารถถ่ายข้างในได้นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้เอง ก็รอดูรีวิว Inno หกสิบสี่ เต็มๆในอนาคตนะครับ มาเร็วๆนี้ คันสุดท้ายนะครับ Kaido House MiniGT ครับ Datsun Fairlady Z แต่ว่าอันนี้เนี่ยยอมรับกันตามตรงว่ายังไม่ได้แกะ แกะ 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 เพราะฉะนั้น ให้ดูแต่กล่องไปก่อนนะครับ แต่ว่ามันเป็นรถ Datsun Fairlady อยู่ข้างในนะครับ ก็จะแกะให้ดูเหมือนกัน แต่ว่ายังไม่ได้แกะเลย เพราะฉะนั้นไม่มีรูปให้ดูนะฮะ อันนี้ก็เป็นของที่ผมได้มาจาก Diecast Model Wholesale นะครับ ชอบกันไหนที่สุด คอมเมนต์กันทิ้งไว้ได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Zunggag ด้วยนะครับ แล้วก็ใน Facebook นะครับ มีเพจชื่อว่า Hot Wheels Hunters ครับ ไปกดไลค์ กดติดตามกันได้ครับ อยากดูอะไร คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ